1 2ไป
โอ้ย
ไอ้ ฮะ
แล้วดูเขากินไม่ได้กินวะ
มันว้าวพี่
ฝั่งนี้คือ150คำของพี่แน็กฝั่งนี้คือ150คำของพวกเรา
นี่ผมหมดแล้วพวกคุณยังไม่หมดไปกินของพวกคุณได้ไหม
ได้อันนี้คือหิวหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยพร้อมแล้วเริ่มครับ ว้าว โอ้ย
พี่แน็กบ้าปะเนี่ยพี่ เร็วๆไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วมันเริ่มคนอยู่
เนี่ยพี่กิน แล้วแบบว่าก็แบบก็แบบไปใช่ไหมพี่
อะไร ตาเหลือกหมดแล้วเนี่ย สวัสดีครับนี่คือรายการโอ้โหยอดมนุ
ยอดมนุษย์
ษย์วันนี้ตามชื่อคลิปที่ทุกคนได้เห็นกันมนุษย์กินจุวันนี้เราจะมากินซูกันนั่นแหละ
ซูชิ
ไอ้บ้าจิ้มกับวาซาบิอะไรเนี่ย
วาซาบิ
ไอ้บ้ากูไปญี่ปุ่นมานะ
ไปเที่ยวญี่ปุ่น
มันมีร้านร้านหนึ่งกูกินโอ้โหกลางหิมเลยอะ
หิมะ
อร่อยมาก
โอ้โหลำบากเซ็นเซอร์เลยเนี่ยหลายตูดเลยเมื่อกี้
พี่หยงนักกินหมื่นแคล
นักกล้ามหมื่นแค่
ไปแดกแค่หมื่นแคล
ไอ้เดี๋ยวคือเราเนี่ยสองคนคงแข่งกับนักกินไม่ไหวหรอก
ไม่ไหวแน่นอน
เราต้องชวนพี่ยงเนี่ยมาช่วยเราฉายาเขาเนี่ยคือนักกล้ามกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน
โอ้ย
เฮ้ย
ยังไม่ได้เชิญ
เปิดนานยังอ่ะรอนานมากเลยเนี่ย
ยังไม่ได้แบบ
เลย
ไม่ผมเชิญตัวผมเองครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยขอเสียงตบมืออะไรเงี้ย
ตบมือพี่ยงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
ยังไงพี่ตอนนี้พี่ทำอะไรอยู่หรือว่ามีความสุขดีไหมตอนนี้
ก็
แล้วตื่นเช้ามาเนี่ยกินข้าวกับอะไรเข้าห้องน้ำเนี่ยใช้เวลานานไหมอยู่ด้วย
ดีครับแต่ นี่ต้องรู้ลึกขนาดนั้นเลยเหรอพี่ชีวิตผมนี่ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ต้องขนาดนั้น วันนี้เลยเอาพี่ยงมาช่วยกินกับเรา
ครับ
ใช่
เพราะว่าพี่แนท
ครับผม
ณัฐนนท์เป็นคู่แข่งกับพี่เลยเหรอ
ไม่เอาเป็นน้องรักเป็นน้องรักดีกว่า
พี่ไปแข่งไหนที่ไม่เคยชนะเขาเลย
พี่ชนะก็บ้าแล้ว
ทำไมอ่ะ
ผมมันกินโหดมากนะคนนี้
วันนี้ต้องสู้กันพี่
แต่ว่าวันนี้เรากิน3คนใช่ไหม
ปี 3
แต่ว่า พี่เคยแข่งกับเขาแต่วันนี้มีผมไงสองคนช่วยไง
ไอ้
โหสบาย
มาช่วยมาช่วยมาช่วย
คือเราจะชนะแน่นอนวันนี้
ครับผมตอนนี้นะครับผมพี่แนทนะครับ
เราต้องสู้
ครับผม
รออยู่ข้างในแล้วไปหาพี่กันดีกว่ากระเพาะแพะคนนี้ไปดูข้างในดีกว่า
ครับผม
ไปครับ
ไป เข้ามาร้านแล้วครับผมแล้วบอกเลยว่าร้านนี้ใสมากเลยนะครับ
ไม่ใช่ไม่ได้ให้ดูหัวพี่เขา
อ๋อ
ร้านนี่ไอ้อามึงอย่าไปบูลลี่เขา
ให้ดู และนี่คือพี่แน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท ครับผม พี่ตัวจริงพี่ไม่ตัวแค่นี้เองอะแล้วพี่เอากระเพาะไปไหนหมดผมเคยดูพี่กินนะกินเยอะมากไม่รู้กระเพาะพี่ถึงหน้าแข้งผมไม่รู้
โอ้ยถ้างั้นกูตอนหน้าเข่าไม่จุกเลยนะ
ถามปากีปากักอะไร
ไอ้ไม่ใช่ฉายาเขา
ถ่ายยาวก่อน
นี่คือเขานักกินจุของประเทศไทยโนหนึ่งเลยนะคว้าแชมป์มาหลายต่อหลายแชมป์แล้วใช่ไหมครับ
ยังไง
ใช่ครับแชมป์
ที่สำคัญนะเขาเป็นคนไทยคนแรกที่ ชนะศึกวันทรงชัยอะไรนะศึก
โอ้โหไม่ได้ต่อย
ศึกเจ้านักกิน
อันนั้นมันต่อยมวยไอ้สัตว์
ศึกเจ้านัก
ศึกเจ้านักกิน
น้ำใจนะ
ครับ
ก็คือคนไทยคนแรกเลยที่ชนะแชมป์เนี่ย
กิน
มันแข่งหลาย EP พี่เป็น10อย่างเลยครับ10ตอนคือเก็บไอ้ชนะคะแนนมาเรื่อยๆพี่
อ๋อ
ขอถามจุดเริ่มต้นพี่ทำไมพี่ถึงอยากจะกินให้มันเยอะขนาดนั้นไม่กลัวแม่ด่ามึงเหรอว่ากินเยอะเกินไปนะแนท
จุดเริ่มต้นของผมคือแค่อยากเท่พี่
กินเยอะแล้วเท่ไงพี่
มันรู้สึกว่าเวลาคนเดียวที่มันกินได้เยอะพี่มันดูเท่แค่นั้นเองคนญี่ปุ่นเห็นฝรั่งเขากินเงี้ยพี่
อ๋อก็คือพี่
ใช่ยิ่งตัวเล็กๆแล้วกินได้เยอะๆอย่างเงี้ยมันยิ่งเท่พี่
เออก็จริง
แค่ความเท่เลยครับ <laughs> ตอนแรก
<laughs> อยากเท่เลยพี่
อะไรนะ ผมเท่อยู่แล้วผมไม่ต้องกินเยอะผมก็เท่
โอ้ไม่ต้องกินอยู่แล้วตัวเป็นโรบอคอปเลยเนี่ย
อะไรกินยากสุดผมว่าจะเป็นอะไรที่มันต้องแทะพี่ปลาทูอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ๋อพวกก้า
อ๋อ
พวกที่มันมีก้างต้องแกะก้างอะไรด้วยใช่
อ๋อคือมันไม่ได้แบบใส่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
สิ่งนี้เป็นกีฬาเลยไหมพี่
ใช่พี่เป็นกีฬาเลยใช่ครับคือกีฬาหนึ่งอย่าง
มีการฝึกซ้อมมีการอะไรกันหมดเลย วันนี้ครับ2ภารกิจครับพี่แนท
ครับผม
มา
ข้างหน้าเราครับผม
ภารกิจแรกครับแข่งดื่มนม1แกลลอนฮะ
1 แกลลอนคือ2 ลิตรเลยนะ
ใช่แต่ว่าเรา3คนคือทีมเดียวกันนะ
ดีนะ
เพราะเราต้องสู้กับยอดมนุษย์นะ
โตพี่คนเดียวนะ
ทีมนะครับท่านผู้ชม
ถ้าทีมเรากินหมดคนหนึ่งก่อนเนี่ยเขาวางไว้ให้คือเดี๋ยวเรากินโชว์ต่อเลย
ใคร
เราข่มแชมป์ไงทีมเราไง
ใคร ใครใครเขาบีบพี่อย่างนี้เนี่ยที่บีบมากินแกลลอนเดียว
ทีมเราไง อ๋ออันเดียวเหรอ
อ่ะโอเคมา
ไม่ใช่
เดี๋ยว
คนละกีฬาคนละกีฬา
เอาเหรอ
อันนั้นมันเลี้ยงแก้ว
อันนี้คือแก้วแบ่งของทีมเรา
เฮ้ยผมเอาแก้วด้วยได้ไหม
เฮ้ยโอ้โหของพี่อะดกแกลลอนไปเลย
ยืนไหมยืนไหม
ยืนแข่งดีกว่า
แต่จะบอกไว้ก่อนกติกาคือเรา3คนต้องแข่งกับเขานะเพราะว่ามันคือการจับเวลากินเร็วด้วย
ใช่หรือว่าเราจะเข้าอยู่นี่เราให้พี่แท็บอยู่ฝั่งโน้น
แต่ว่า เออ
อ่ะ
ได้ไหมได้ไหมผมขออนุญาตเอา
เราทีมเดียวกัน วันนี้เรา3 คนกินพร้อมกัน
มา
พี่แนท
ครับ
ต้องให้หมดก่อนพวกผมนะ
พี่จะเอาเหรอเนี่ย
ผมไม่รู้ว่าเขามาอย่างนี้นะผมขอเทไว้ก่อน
เดือนไหน
เทใส่แก้วไว้ก่อน
เทไปก่อนได้ใช่ปะ
ได้ใช่ไหมผมเทไว้ก่อนได้ใช่ไหม
ได้พี่ทำไมทุกคนได้กินเป็นแก้วอ่ะ
เดี๋ยวเทแบบเสมอภาคเสมอภาคแน่นอน
ไม่ผมกินในแกลลอนก็ได้
พี่ผมโรงเรียนมาที่โรงเรียนก็กินแค่นี้พอ
ผมกินในแกลลอนก็ได้พี่เอาไปอีกหน่อยเดี๋ยว
อ๋อ
แต่ผมกินในนี้เลยก็ได้
พี่ผมว่าผมแค่นี้พอ
ได้
ส่วนผมอะแค่นี้พอผมว่าแหละ
โอเคมีพี่โยแม่งดีอย่างนี้
ผมนับ1 2 3มาเริ่มเลยนะถ้าพร้อมแล้ว ไอพี่พร้อมใช่ไหมพี่โอเคนะพี่โอเคนะไอ้อาร์มเตรียมตัว
เขาหิวน้ำแล้วเขาคุยเยอะ เอาแดดร้อน
ดู
มา1 2ไป
เอ้ย
ไอ้ ฮะ
แล้วดูเขากินไม่ได้กินว่ะ
มันว้าวอ่ะพี่
แล้วดูเขากินไม่ได้กินอ่ะเรา
ผมเชื่อว่าคนดูก็ต้องดูแบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เราต้องกินอยู่ไหม
เออต้องกินอยู่
ไอ้แค่นี้ก็แน่นแล้ว
ขอบคุณครับ
เฮ้ยไอ้อามเราต้องกินหมดด้วยเหรอ
โอ้ย
โอเคจ้า เมื่อกี้อ่ะจริงๆอ่ะพี่ยงกับพี่แนทอ่ะเท่ากันแต่ที่เราแพ้เนี่ยเพราะว่า
เท่ากันเลย แต่ปริมาณ เพราะเรามาเป็นตัวถ่วง เราแม่งตัวถ่วงเขาที่จริง
พี่ดูเขากินเนี่ยเขาไม่กินนะ
ไม่ มันพี่มัน Amazing นะแบบพี่ก็ซัดปักปักนี่ก็ซัดแล้วผมอยู่เนี่ย
ฮะ
อะไรวะเนี่ย
ไอ้มึงดูตรงพี่แนทที่มีก๊อกไว้เปิดขายได้วะแบบว่า
ไหลไปตรงไหนหรือเปล่าอะไร
พี่แนทบีบด้วย มันทำไมต้องบีบพี่
มันให้มันไวขึ้นพี่เพราะว่าถ้าเทเฉยมันช้าครับ
คือเมื่อสักครู่นี้ที่เขาหมดไปนะครับผมพี่ยงกับพี่แนทพร้อมมาเลย
อ่า อ่า
17 วินาที
โอ้โห
โอ้โคตรเก่งเลยอะ
อันนี้
อันนี้คืออะไรเดี๋ยวก่อน
คือทำตัวเอง
คือแบบก็ไม่เคยทำได้17
ไม่
วิเหมือนกัน
ผมก็จำไม่ได้แล้วไงพี่มันนานมันหลายครั้งนะครับการที่ผมทำ challenge เนี่ย
อ่า
บ่อยมากพี่ผมก็
แล้วปกติเท่าไหร่พี่เอาแบบว่าไวที่สุดของพี่
ก็น่าจะครั้งนี้แหละครับน่าจะเร็วที่สุดแล้วพี่
แล้ว
เฮ้ย โทษทีครับเพื่อนผมเป็นคนเผลอเลยโอเคสำหรับเกมแรกนะครับยอดมนุษย์เป็นฝ่ายชนะ โอเคเดี๋ยวเราไปแข่งเกม2เลยดีกว่าเฮ้ยเกม2พวกเราต้อง
ได้พี่ได้ พี่พร้อมไหม
สามัคคีกันหน่อยเว้ย
ไม่อยากจับมือด้วยเลย
เฮ้ยพี่สามัคคีแอมมือที่เขาจับเฮ้ย
ไม่อยาก
เฮ้ยโอเคไปเจอกันเกม2ครับ นี่เป็นยังไง
บัลเลอร์บัลล่าบัลเลอร์บัลล่า
โอ้โห ขนลุกอ่ะมันเยอะจังวะ
โคตรเยอะ เยอะมาก
แต่นั้นก็ไม่ใช่ของไม่ได้นะของแม่จะเป็นซูชิหน้าข้าวอีกทีหนึ่งเป็นข้าวที่ข้าวบนข้าว
นะ
จะบ้าเหรอซูชิหน้าข้าวไม่ใช่อันเนี้ยฝั่งเนี้ยคือ150คำของพี่แนทฝั่งนี้คือ150คำของพวกเราทั้ง3คนเฮ้ยผมได้ข่าวมาว่าพี่เคยกินซูชิ200คำภายใน45นาที
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
งั้นวันเนี้ย150คำพี่คิดว่าพี่จะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
เอาก่อน30 นาทีแล้วกันครับเดี๋ยวลองดูครับ
เขาถ่อมตัวเขาถ่อมตัว
ไม่แน่นะ
เขาถ่อมตัว
ถ่อมตัวอันนี้เผลอๆแบบว่าทำให้ดูแบบไม่น่าเกลียดไว้อะจริงๆเผลอๆอาจจะ3 วิจริง
กูว่านะพี่แนทกินทางจมูก
เฮ้ย ไอ้
เผื่อกู
กูนึกภาพไม่ออกเลยว่าไอ้แผ่นเนี้ยเข้ายังไง จะขออะไรพี่แน็ตอย่างหนึ่ง
ครับพี่
คือถ้าผม3คนเนี่ยกับ150คำเนี่ยไม่ไหวจริงๆอ่ะผมขอเรียกทีมงานมาช่วย1คนได้ไหม
ครับ
ผมให้10 1เลยพี่ไป
ว้า
พี่เอามาเลยไป
อ่ะพูดเองนะ พูดเองนะเฮ้ยพวกเราเว้ย
อยากเล่นเฮ้ยอยากเล่น
นะผมขอตัวช่วย1 คนนะผมแต่
ได้ได้เลยพี่
ถ้าไหวเนี่ยผมก็จะสู้เต็มที่
ได้ครับได้
โอเค
แต่อันนี้ผมขอคนเพิ่มไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได
ไม่ได้พี่เป็นย้อดมนุษย์ลูกผมเป็นทีมคนธรรมดา
แต่คุณสามารถขอซูชิเพิ่มได้
ขอซูชิเพิ่มได้
ได้
เฮ้ยถ้าผมนี่ผมหมดแล้วพวกคุณยังไม่หมดผมไปกินของพวกคุณได้ไหม
ได้อันนี้คือหิวหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยพี่ครับ
อันนี้กูเอากูไม่แข่งแล้วกูนั่งดูเขากิน
ก็ยอดมนุษย์ไงพี่
อยากเห็นเหมือนกัน
เดี๋ยวกูชวนคุยเยอะๆเลยคุยไม่ต้องกิน เจอกู
อะไร
มาพร้อมนะครับร้านชิกิชินะครับผมสุขสวัสดิ์นะจ๊ะถ้ามาเจอก็จะเจอแบบนี้แหละ
ครับ ครับผม ใช่
นี่คือเนื้อวากิว A4
ใช่แล้วมีอะไรอีกครับคุณอาม
บอกได้เลย ลาไหลนะครับผม
ปลาไหล
เป็นปลาไหลมอนเล่ก็
ไม่ใช่ ปลาไหลญี่ปุ่น
ไหลญี่ปุ่นนี่แหละ
เฮ้ยแต่ว่าเขาบอกว่าเคี้ยวสนุกมากคือซูชิปลาสร้อยนกเขาทะเลฮะอันนี้เนี่ยคนดูอาจจะไม่รู้นี่ปูอัดนะ
กูรู้อยู่กุ้งอากาซิคิ
อ๋อเหรอ อากาอิบิ
กุ้งอากาซิ
กุ้งอากาอิบิพรีเมียมเลย
ไม่เอา
แล้วก็มีไข่หวานมี
จ้าประมาณนี้เลยที่นี่มีที่นี่ signature ของเขาคือข้าวนะครับผมเขาบอกว่าใช้เวลาหมักในน้ำส้มที่ญี่ปุ่น
น้ำส้มที่หมักกับข้าวอ่ะใช้เวลาหมักมา4 ปี
4 ปีนะไม่บูดหมดเลยพี่ผมถามจริง
ไม่น้ำส้มหมักมา4 ปีแล้วค่อยมาเอามาผสมกับข้าวตอนเรากิน
อ๋อหรือว่าข้าวหมักมาด้วย
ไอ้แล้ว4 ปีก็เปรี้ยวหมดเลยข้าวอ่ะโอเคพร้อมนะพี่
พร้อมครับ
150 คำจับเวลาด้วย
ได้
ส่วนผม3 คนเดี๋ยวขอตัวช่วยอีก1ถ้าไม่ไหวพร้อมแล้วเริ่มครับ
กินแล้วนะครับ
อิตากิมา
ไอ้ตากิโม
มา
เดี๋ยวไอ้อาร์มเอาข้าวไปด้วย
คือ อร่อยอ่ะ
อุ้ย
พี่แน็กเคยไม่ชอบแดกอะไรนะพี่ ไม่มีของที่ไม่ชอบมีไหม ดอกไม้กินไม่ได้พี่
ไม่แต่ว่า เอ้ยเราก็ลืมถามนะปกติอยู่บ้านเนี่ยพี่กินข้าวอะไรนะ
ถามไปแล้วถามว่าเขาไม่ชอบกินอะไรดิ
อ๋อพี่ไม่ชอบกินอะไรบ้าง
ไม่ชอบให้คนถามเวลากินครับ
ไอ้
ยังบ้าปะเนี่ย
เฮ้ยพวกเราเรื่องมั่ง
นี่อยู่สุรินทร์ผมหาว่าปอบนะผมจะไฟไปเผาบ้านหลังนี้นะ
โอ้โหไอ้อาร์ตเขาเดียวปะเนี่ย
กินของกูชอบก่อนแล้วไม่รู้อะไหนกูมาแล้ว
ไม่ได้เว้ยเนี่ยเขา
เฮ้ยพี่มินไม่ทันแล้วพี่มิน
ไอ้อาร์มว่าไม่ได้ว่ะต้องตัวช่วยแล้วแหละ
ปรึกษาต่อยไปพบเลย
ฮัลโหลครับน้าต่อย ไม่เกี่ยวขอตัวช่วยเลยพี่ขอตัวช่วยนะไม่ได้จริงไม่ทันมาเลยครับไอ้น้องตะลุกปุ๊บ
อันนี้ซูชิหน้าอะไรนะนี่พี่
ไม่ใช่
เฮ้ยพี่กินโอ้หิว
เฮ้ยมึงต้องไอ้อาร์มมึงเร่งนี่ดิ
กูทำอยู่ เอามือปากนี่ปาก นี่ปากเขิน
เรียบร้อยแล้วเลย
โอ้โห
โอ้ย
นี่แม่บ้าปะเนี่ยพี่ แล้วตัวเขาให้แค่นั้นได้ไงวะเนี่ย เร็วๆไม่ทันแล้ว
ที่กินมาเนี่ยชอบอันไหนมากสุดครับพี่
จำไม่ได้
จำไม่ได้ เฮ้ยตอนแรกหยิบเดียวคำหยิบทีสองคำอะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้เฮ้ยเฮ้ยพี่สู้ๆเฮ้ยพวกเราลุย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  ไอ้อามเอาพกโทรศัพท์มาปะ
ทำไมอ่ะ
โทรหาพี่ยงให้กูหน่อยพี่ยงหายไปไหนวะ
โดนดิ
อ๋อ
เป็นหรือ
แก้มตุ้ยเลยเนี่ย แต่พูดถึงนะคนเล่นกล้ามนะเคยมีอยู่คนหนึ่งไปเล่นกล้ามมาแล้วเล่นการเล่นกล้ามอ่ะเวทอะไรเงี้ยมันทำให้เลือดลมมันไหลไง แล้วเขาก็ขึ้นห้างไปซื้อไอ้เนี่ยซื้อเพชรอ่ะ
เพชรเหรอ
จิวเวลรี่อ่ะร้านจิวเวลรี่อ่ะก็เดินเข้าร้านไปก็ขอเขาดูแหวนหน่อยไงแล้วทีนี้
อ๋อร้านจิวเวลรี่
ทำแหวนหล่นพื้นตกใจก้มลงเก็บตดแตกปื้ด
เอ้ย
ก็ลุกขึ้นมาหันมองซ้ายมองขวา
ไม่มีใครเห็น
มีพนักงานอยู่คนหนึ่ง
อ้าว
ก็ตกใจเฮ้ยมันจะได้ยินตดแล้วปะวะก็หลอกถามไงหนูหนูแหวนเนี่ยเท่าไหร่ล่ะพนักงานหันมาบอกโอ้โหแค่เห็นก็ตดแตกแล้วรู้ราคาไม่ขี้แตกเลยเหรอ อย่างนั้นไป
พี่เขาถาม ดูดิโอ้พี่เดี๋ยวพี่เขาชอบมุกมึงเลยด้วย
แดกไหมพี่แดกไหม
ไอ้เอาเราอีกให้เขาขำได้ไม่ต้องกินไง
ตัวช่วยอีกไหม
เอาตัวช่วยให้พวกผม
เอาผม
ไม่ได้พี่ยอดมนุษย์
อิ่มแล้วเป็นคนโปร
ว่าพี่อาร์ม
ดู
น้อยสุดนะ แล้วพี่ยงไม่เหมือนไหน พี่ยงไม่ต้องคุยแล้วพี่
รถกลับมาเลยเนี่ยผมไม่เคยเจอคนที่กินเก่งระยะประชิดขนาดนี้เลยนะ
คือปกติเราก็ดูเขาในวิดีโออะไรอย่างเงี้ยไม่เคยมายืนแบบดูขนาดนี้
กินดิ พี่ยงแล้วกินแต่หมูไม่กินข้าวนิสัย
เฮ้ยแต่ไม่ห่างเท่าไหร่นะเฮ้ยพวกเราเร่งเลยเร่งเลยเร่งเลยเฮ้ย
เฮ้ยเรามีสิทธิ์นะเว้ย
เฮ้ยไม่แน่นะ
สู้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 
เฮ้ยพวกเราลุยไอ้
ใครกินปลาไหลหมดพี่ยง ผมชอบกินปลาไหล
เออ
ขอปลาไหลเพิ่ม16 คำครับ เฮ้ยโอ้ยลืมไปใช้เก็บไม่เป็น
ที่มาตั้งแต่ต้น มันได้ไม่เป็นตอนอีก
รู้ไหมจะทำได้ยังไงวะเนี่ย
เฮ้ย
มันต้องพักหน่อยเว้ยคนปกติอย่างเราอะ
ใช่
พี่แล้วไอ้
อุ้ย
ปลาไทยไหนปลาไทยหมดแล้ว เขียวสนุกจัดอะเด้ พี่ยงแม่งเขียวสนุกจัด
เฮ้ย พี่ยงมันได้ว่ะ
เอาเร็วๆกินเข้าไปกินเข้าไป
เร็วดิเฮ้ยรีบๆกินหน่อยดี เออ
พี่แนทให้อีกคนได้ไหมอีกคนได้ไหม
พี่ต้องคนเหรอ
พี่มิงดูดิเขาถุยทิ้งเมื่อวาน
ไม่มีเลยหกสักนิดยังไม่มีเลย
เขาถึงเป็นที่หนึ่งในประเทศไทยจริงๆนะ สู้เขาไม่ได้หรอกว่ะ
โอ้โห
พี่เคยไปแข่งต่างประเทศไหมพี่
สุดท้าย
เคยไปแข่งต่างประเทศไหมครับ
เคยครับ
ไอ้ประเทศอะไรนะไปประเทศอะไร
ที่ประเทศไทยแต่ว่าต่างประเทศมาแข่งด้วย
อ๋อต่างประเทศมาแข่งด้วยแล้วแบบว่าเคยไปแบบญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเคยแบบโอ้โห
ตอนนี้นะครับพี่แน็กนะครับผมเหลือไม่ถึง10 คำแล้วนะครับ
โอ้ยเอาเฮ้ยเอาเลยนี่เร็ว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 เฮ้ยไอ้อาร์มมันเห็นวิธีเขาเว้ยเขาทำอย่างนี้ด้วย
อะไร พี่ยง ข้าวเข้าตากูแล้ว เขาย้อน
เขาทำอย่างเงี้ยไอ้กูทำอ่ะ
เขาเหลือแต่กุ้งแล้วเนี่ยพี่เมย์
โอ้ยจุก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 
1 2 3 4 5 6เหลือ7
เฮ้ย
คำเฮ้ยเหลือ7 คำแล้วเหลือเขา ทางเรากินไม่หมดหรอก
เฮ้ยเอานิดเดียวของเราน่ะ1 2 3 5 10อุ้ยของเราไม่ถึง20 คำลุยลุยลุย
มา5 คำ
โอ้ยเอาหายแล้ว
พี่มิ้วไปกูไม่มิ้ว
โอ้ยบิ้วไงกูจุก
เดี๋ยวบอกเวลานะว่าเขาได้เท่าไหร่นะเดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
หยุดเวลานะอีกสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้ว อ๋อไอ้เหี้ยที่กินหมดแล้วผมให้ยืมมา
หมดจันโชยุอ่ะ
เออ
พี่มีเร็วสุดท้ายแล้ว
โอ้ย เอาละครับอันนี้เราสุดท้ายครับท่านผู้ชมเอาสุดท้ายแล้ว
สุดท้าย ต้องกลืนนะครับแล้วก็อ้าปากนะครับ
เอาสุดท้ายแล้ว ต้องอ้าปากดู
กลืนแล้วอ้าปากนะครับ
ลูกกระเดือกต้องส่องแสงให้กล้องดูนะครับ
ผมดูมาเยอะ
โอ้ยโอ้ย
ให้หมดนะครับ
เอาแล้วครับคำสุดท้ายเข้าไปแล้วนะฮะตอนนี้เหลือรอแค่หมดในปากนะครับเอาแล้วครับ
อ้าปากคือหยุดครับยกมืออ้าปาก
เอาละครับ
หยุดเวลา
หยุดเวลา
12 นาที 30 วิ
ทำเวลาไปทั้งหมด12 นาที 30 วิ ว้าว ยังไม่ถึงที่เขาพูดไว้เลยว่าขอ30 นาทีใช่ไหม
โอ้โห
ทีนี้มันก็ แล้วแบบว่าก็แบบก็แบบ
อะไร
ไป ใช่ไหมพี่เราก็โอ้โหพี่เขาคุยไปตั้ง30 วิแต่ก็ไม่ได้อะไรใช่ไหม
ได้อยู่พี่ได้จริงไหมเนี่ย
ได้ด้วยเหรอื
ตาเหล อกหมดแล้วเนี่ย
โอเคไหมพอเท่านี้ก่อนไหมเรามาสรุปกันดีกว่า
จ้ะ
นะคือ
ไม่ไหว
เราเนี่ย3 คนน่ะได้ต่อสู้แบบยุติธรรมและไม่มีการโกงอะไรทั้งสิ้นอ่ะแต่เราก็ยังแพ้
ครับ
เพราะว่าพี่แนทเนี่ยทำเวลาไปแค่12 นาที 30 วิเองโอเคยอดมนุษย์เป็นฝ่ายชนะครับผม
ยอมไม่จริงเอาจริง
โอ้
อื่นหมดแล้วอื่นหมดแล้วพี่
ไอ้อำพูดไปก่อนกูฟู้ดโคม่าอยู่
เอางี้นะพี่แล้ว เนื่องด้วยพี่สองคนก็เป็นแบบว่านักกินจุอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
ขอทริคหน่อยพี่กินเสร็จแล้วใช้ชีวิตยังไงต่อพี่
เนี่ยครับนั่งลอยๆแบบพวกพี่
จริงปะเนี่ย
ไม่ทำไมมัน
จริงปะเนี่ย
จริงพี่ยิ่งเรากินเยอะพี่อย่างผมเนี่ยมันเยอะมากคือเลือดมันจะไปเลี้ยงกระเพาะหมดเลยแล้วสมองมันจะตื้อผมก็นั่ง
ไม่
ลอยๆเลยพี่ใช่
ก็เหมือนกันเลย
นั่งโง่ๆเลยพี่ใช่ครับ
แล้วทำไมไม่อ้วนอ่ะพี่ถามหน่อย
มันต้องออกกำลังกายด้วยพี่ต้องดูแลตัวเองก็วิ่งปั่นจักรยาน
วิธีไหนพี่
cardio weight อะไรก็แล้วแต่ครับแล้วแต่
เฮ้ยแต่ว่าเพื่อนผมวิ่งทุกวันบางวันก็สร้อยใช่ไหมบางวันก็กระเป๋า
ได้มาเยอะเลย
ได้มาเยอะทุกวันนี้ก็มีอยู่มีกินแล้วครับ
อันนั้นวิ่งราว
ร้อย
เอาวันนี้ challenge เราครับผมจบเท่านี้แหละเพราะว่า
มีอีกหนึ่ง challenge นะครับ
ฮะ
มีอีกเหรอ
อันนี้เป็นเมนู signature ของทางร้านนะครับ ขอโทษนะครับ อันนี้ชื่อ signature
เดี๋ยว
ทิกิชิโร่นะครับ
โอ้โห
จริงๆ อยากให้ชิมเป็นเมนู signature ของทางร้านนะครับ
อ๋อ พอยังชั่วหน่อย
ทั้ง อันนี้เป็นทิกิชิซาซิมิเซตนะครับเป็นซาซิมิปลาญี่ปุ่นที่เป็น signature ของทางร้าน
อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็ถัดมาซาซิมิปลาไทย
อ๋อ
อ๋อ
นะครับนี่ก็เป็น signature ของเราเหมือนกันปลาไทยเรามีทีมงานเราตกเอง
เหรอครับ
นะครับจากน่านน้ำอันดามันแล้วก็ไล่เลือดถนอมปลาแบบญี่ปุ่นมาอย่างดี
โอ
นะค้รับเพราะฉะนั้นไม่มีความคาวจะอร่อยมากนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเป็นสเต็กเนื้อเป็นเซอร์รอยวากิวนะครับ
โอ้ ว้าว
โอ้ยเดี๋ยวไอ้บอกกินไม่ไหวเลยชอบใช่ไหม
พี่ได้เอาเหรอ
ผมใส่ไว้ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวลองชิมสักนิดนึงเผื่อคนอยากตามมาที่ร้านนี้นะจ๊ะ
แล้วผมอ่ะสี่เมนูนี้คิดว่าชอบอะไร
ผมชอบนอนครับตอนนี้ ผมขอเตียงนุ่ม
ก็ดีครับเรื่องผมอิ่มมาก ผมอยากลองปลาไทย
ๆเชิญ
เอาบนสุดเลยกันนี่คือปลาอะไรครับ
อันนี้น่าจะเป็นปลาเหลืองอินเดียครับเป็นปลาที่อยู่น่านน้ำลึกของอันดามันครับ200-300 เมตร
ปลาเหลืองอินเดียเดี๋ยวผมลองชิมก่อน
ปลาเหลืองอินเดียแต่พี่มันเซ็ตปลาไทยอ่ะพี่
มันเป็นชื่อของเขาครับ
อ๋อ
เออไหว
งงนิดนึงงงนิดนึง
อร่อยไม่คาวเลยลองครับพวกพี่ลองกันดู
ลองครับพี่ลองชิมดู
ลองชิมดูครับ
พี่ยงนี่ยังได้อีกนะ ได้เรื่อยๆเลย
ลองเนื้อ
อร่อย
อร่อยอร่อย
นุ่มมาก
โอ้ยพี่ลองดิน้ำ
ได้พี่
อาร์มไออาร์มลองปลาไทยก่อนปลาไทย
น้ำ
อันนั้นน้ำแข็ง
ไออาร์มไอ้นั่นน้ำแข็ง
บอกคือ
อาร์มลองอะไรคุณอาร์มลองอะไรครับ
บรอกโคลีครับอร่อยดีครับ
บรอกโคลีอร่อยครับพี่สุดยอดบรอกโคลีบ้านพี่สดมาก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อะไร ฝั่งนี้
เป็นปลาญี่ปุ่นครับ
ปลาญี่ปุ่น
ปลาญี่ปุ่นของเรานะครับมีรอบบินมาอาทิตย์ละ2รอบนะครับวันอังคารและวันศุกร์นะครับบินจากญี่ปุ่นมาเลย
คือเขาบินมาเองเลย
ใช่ครับ
ใช่ปลาทุกตัวมีปีกไอ้
บินตีปีกบินมาเลยฮะ
มันขนส่งถ้าใครผ่านมาตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับพี่
ร้านทิคิชิของเรานะครับตั้งอยู่ย่านประชาอุทิศสุขสวัสดิ์นะครับร้านเรานะครับจะมีจุดเด่นในเรื่องของข้าวสายพันธุ์โคชิฮิคารินะครับที่เป็นสายพันธุ์ที่ใช้กันในโอมากาเสะนะครับรวมถึงน้ำส้มหมักข้าวของเราที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยนะครับแล้วก็วัตถุดิบที่เป็นสดใหม่รวมถึงปลาไทยด้วยนะครับหลากหลายมากเลยนะครับฝากทิคิชิไว้ด้วยนะครับ
นะครับผมอยู่ข้างใกล้ๆตลาดเลยนะผมอยากไปกินในตลาดไปกินนี่ก่อนไม่ได้ไปกินลูกชิ้นตลาดอิ่มมากินนี่ก่อน
ครับ
ครับผม
ใครผ่านมาก็มากินไม่ได้อร่อยหมดทุกอย่างแต่พวกเราอิ่มแล้วเดี๋ยวน้องๆทีมงานก็จะทานกันที่นี่โอเคครับยังไงก็
พี่นะครับฝากผลงานดีพี่ติดตามพี่ได้ที่ไหนบ้าง
ครับพี่ ครับติดตามได้ที่ช่อง Natvsfood นะครับผมก็เป็นช่อง YouTube ครับผมทำเกี่ยวกับกินเยอะกินจุกินเร็วแล้วก็นักกินเนี่ยแหละครับผมก็ฝากด้วย
เป็นอาชีพเลยนะพี่นะ
เป็นอาชีพเลยครับใช่ครับ
สุดยอด
สุดยอดเก่งมาก
พี่ยงล่ะครับ
ก็ฝากติดตามช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะผมใน YouTube ครับ
นักกล้ามหมื่นแคล
90,000 แคลคอนเทนต์ก็คือกินเหมือนกันพี่หรือว่า
นักกล้ามหมื่นแคลครับผม ก็กินออกกำลังกาย
บ้าพลังด้วย อ๋อ
กินแล้วก็ออกกำลังกายครับผม
ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมความสนุกยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะผมในช่องนี้เลยกด
ครับผม
Subscribe ไว้
Subscribe
Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมช่อง One Playground
ครับผม
มีอีกหลายๆคอนเทนต์อย่างนี้เลยนะครับผม
ใช่
วันนี้รายการเรา
ขอลาไปก่อน
สวีดัสสวัสดี
สวัสดีครับ
รูทีนปกติกินยังไงพี่
ปกติจะไม่กินเลยครับ จะรอแค่มากินเวลาที่มีถ่ายงานหรือมีแข่งกิน
เอ้าสมมติอาทิตย์หนึ่งถ่ายงานวันเดียวพี่ไม่อด6 วันเลยเหรอ
ไม่ผมก็มีซ้อมบ้าง
อ๋อมีซ้อม
ใช่
ไม่แล้วไม่มีแบบว่าเฮ้ยตื่นเช้ามาต้องกิน
อ๋อไม่ครับผมกินแค่ก่อนนอน
แล้วมันไม่เป็นโรคกระเพาะอ่ะพี่มันแบบกรดไหลย้อน
เหมือนมันชินไปแล้วพี่
พี่ต้องถามมันกินอะไรก่อนนอน
มื้อก่อนนอนพี่กินอะไรบ้าง
ข้าวสวย100 กรัมแล้วก็ไข่4 ฟอง กิน
1 วันกินเท่านี้
ใช่ครับ
อันนี้คือดีแล้วนะ เมื่อก่อนมันกินแค่ขนมปังแผ่นหนึ่งกับใส่ไข่สองฟอง
นี่พี่เป็นปลาดุกปะเนี่ย
โอเคครับผมถ้าชอบรายการแบบนี้ครับกด Subscribe ช่อง One Playground ไว้ก่อนเลยนะครับ
ตรงนี้
เลยและมีอะไรครับพี่อาร์ม
คอนเทนต์อื่นอีกมากมายหลายรายการผมตรงนี้
กดไปเลยชี้เร็ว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 
จิ้มจิ้มจิ้มช่อง
กดเข้าไปเลย
เยอะแยะหมดเลย